ค่ะหวัดดีค่ะ มามาพี่น้องมื้อนี้แม่แดงสิมา พามาเบิ่งเพิ่นคั่วหมูงานแต่ง
ตาเอตุ้นหัวของแม่ แม่มาซอยงานพี่กอ
เบิ่งแม่พี่น้องเพิ่นคั่วหมูอีแม่แดงก็บ่เคยเห็นจักเที่ยพอมาเห็นเพิ่นฆ่าหมูคั่วหมูสิอีแม่แดงก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
จับจับจุ๊บจุ๊บลูกหลานแม่ก้อนเอาแก้มมาก้อนลูกจุ๊บจุ๊บก้อนลูกชื่นหัวของแม่
<laughs>
เหยียบหมา ชื่นใจจังเลยชื่นใจจังเลยลูก
นี่ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพพี่น้องนางเปิ้นเวินอยู่นี่ดูดนมตวบตวบอยู่นี่ อีแม่แดงก็สิพามาเลาะเบิ่งครัว เพิ่นเครื่องครัวเพิ่นก็หลายหลายพี่น้องเพิ่น จ้าสะอยู่
นี่หมูนึงอยู่ในกระถางอยู่นี่เด้อจากสองดวงหมูกลางของผู้ใด
นี่ก็สิแม่นโซนเครื่องในพี่น้องเบิ่งแหน่เครื่องในเพิ่นเป็นตาแซ่บอยู่พี่เพิ่นคั่นเลือดเพิ่นยองเลือดพี่น้องใส่ตะไคร้ยองลงไปเพื่อสิได้รสกลิ่นคาวพี่น้อง ที่นี่ก็สิมาโซนทางพี่เพิ่นชำแหละหมูพี่น้อง โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาหมอมากันอาแดง อาแดง โยมหมอมาไอ้บาดเนี่ยมาใส่หมูซอยไปกันมันหลายเลยเดือนไว้สมบด มันเที่ยงเอาหมูซอยไปเรื่อย
อีแม่แดงก็บ่เคยเห็นเพิ่นชำแหละหมูจั่งซี้จักเที่ยพี่น้องเราก็เคยเห็นนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปต่อไป งานแต่ง
งาน เตรียมงานแต่ง
มันบ่ต้องแต่ง
มื้ออื่นโอ้ยสำหรับของไทเฮียนหมู่เจ้าอย่าหวังข่อยหาเจ้าบ่าวบ่ทันพ้อ
มันต้องกินกันนี่นะ นี่นี่เจ้าบ่าวนาง ทอดหมูอยู่นี่เด้เจ้าบ่าว
เบา
บดการความจะหวังเลย
มือการอะไรการอะไร
หวังสิกินนั่นงานแม่ใหญ่แดงนี่ยากอยู่ดอกอีแม่แดงนี่เลาเป็นคนที่ อิ่มจังตังครบนั่นแหมพี่น้อง
จ้างต่างพก
เออ เที่ยวก็มักไปกินก็มักกิน
พ่อพร้อม
ห่อพร้อมแต่ว่าฉายาของอีแม่แดงน่ะอิ่มจังตังครบคือว่านั่นล่ะ
น้ำมัน
มันเอาออกมันมาเย็นมันนั่น
อาเพิ่นเดี๋ยวผัดให้มันติดเสียนติดหยังนำคือว่าเลย
มันเป็นตะบดดิ บดไปมันนั่น
พุ่นน่ะพี่น้องผู้เพิ่นชำแหละหมูนี่ ขยันขันแข็งคักเดะพุ่นน่ะ ซอยจวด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 อยู่
ต้องไปนี่แล้วก็เลี้ยวอัน นี่ไหนนี่ขายของบ่ แล้วก็ตรงไปทางมุดเท่าไหร่
อีแม่แดงแฮ่งถ่ายคลิปแล้วก็สิมาเฮ็ดนำเพิ่นจั่งซี้ล่ะ
ความไปที่แยกเขา
มื้อนี้เป็นงานแรกที่อีแม่แดงได้เข้าครัวสู่งานว่าแต่เห็นอีแม่แดงไปเพิ่นไล่ขาหนีโลดเดะ บ่แม่นแนวอื่นเดะ เพิ่นย้านอีแม่แดงเอาถุงไปนำเข้าใจเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่แดงเป็นแผนก
มื้อนี้อยู่กับเฮียนซ้ำ
เออมื้อนี้ยังอยู่ไกลเฮียนอีแม่แดงย่านอยู่แล้ว
เป็นแผนกซีมก็ได้ดอกอาแดง
ค่ะ มื้ออื่นนี่แม่แดงก็บ่เข้าครัวดิบ่ไปอันหน้ากองหน้ารถแห่อีหยังจักกันจักอย่างดอก
จักกะดี
อีแม่แดงสิไปนั่งอยู่อันพุ่นเลาะอันหม่องเพิ่นสู่ขวัญไปถ่านับเงินพี่น้องบ่เคยเห็นเงินหลายจังซี่ล่ะพี่น้องขนาดว่าแม่นงานเจ้าของเด้
เอา
งานข้างบ้านอีแม่แดงก็ตื่นเต้นเว้าผิดเว้าถูกพุ่นล่ะ
เลย
ขาออกมาผิดไหม เอาถามไปยังในหน้าถาม
ข้างที่มีว่ามีเอาไว้ก่อน เอาอันเออว่า สู้ตัวนี้ยับไป
คันสิถามว่าอีแม่แดงว่าคลิปอันนี้คือจังบ่ถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้เบิ่งแหน่เพิ่นบ่มาบ่ว่าซั่น อีแม่แดงก็บ่ทันได้ถ่ายดอก
มื้อนี้มื้อเฮ็ดเวียก
มื้อนี้เพิ่นมื้อเฮ็ดเวียกก็เลยบ่ได้
แต่งตัว
ถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวลง นี่เสียหลายๆกลมๆเงยๆอยู่นี่หนุ่มโสดบ้านตาเหลียวดินี่ เอ้ยอีหยังก่อฉายาเพิ่นปีหยังก่อ ปีรองว่าซั่นน่ะ ปีรองอย่างเดียวพี่น้อง
ปีปลาไผ่
เออปีพาไผก็ว่ากันไป นี่ล่ะก็เป็นพอผู้นี่ล่ะ
บ่แม่นเราบ่มีลูก
โอ้เราบ่มีลูกเนาะเราโสดข่อยก็ลืมไป
เออ
เออ โอ้ยจังซี่ล่ะอีแม่ยายแดงเขาแล้วก็หลงหน้าหลงหลังพี่น้องเอ้ย ก็ตามภาษาของผู้เฒ่าล่ะเนาะจำได้แน่จำบ่ได้แน่เฮ็ดจังไดล่ะก็บ่อยากเฒ่าหลงหน้าหลงหลังล่ะแต่ว่ามันหือเฒ่า
ไป หาตัวนี้เลย หาตัวนี้โลดโลด
คือข้าถืองานไม่เลขล่ะ
ผู้ใดล่ะ
ข้างบน652หรือว่า625
เจ้าว่ะ
เลขดังตัวนี้
แม่นร้อยคูณร้อยแล้ว
เอ้ยบาทนี่มันกันมวนกลุ่มอีกแล้ว
ข้างล่าง55
ได้กินเหล้าแดงนี้นั่นเหล้าแดงลำแหงหู้นะ
นี่เห็นบอกย่านี่สื่อตอนทั่วมาเพื่อน
อ่อนซีอ่อนซ่อนน้ำผู้เพิ่นถือเลขถือเบอร์เนาะพี่น้องร้อยคูณร้อยพะนะอีแม่แดงกับอีเพิ่นยายยิ้มมันถือกับมื้อเช้านี่ล่ะพี่น้อง
25นี่แหละถ้าเลขมันอันไหม มันบ่ให้เต็มดอก มันอัน
ป้าตัวอีแม่ยายว่าเราสิบ่ดึกบักหลายหมื่นแปดแสนพุ่นบ่ร้อยคูณร้อยว่าซั่น
ว่าเป็นเมื่อวานบ่
10 บาทเขาไปโอ้ยเราซื้อว่าเขาว่ามัน10 บาท
หมอโตแหมโตมันแหมโตละ10 บาทนะ
เรา50คูณ50ก็เก็เฮ็ดอยู่
เลขดังจ้า
เบิ่งให้อีแม่แดงออกแน่คันเจ้าสิเข้าไป
ทางนี้ค่ะ
อีแม่แดงก่อติดน่ะนะมื้อนี้
ถ่ายรูปไว้
เก็บเป็นคลิปเป็นคลิปไปด้วยนะ
เออเฮ็ดเป็นคลิปเป็นคลิปไว้นั่นล่ะ
ขาดแล้วก็เอาไว้พ่อ แล้วก็เอาเริ่มต้นใหม่อีก หาของครบมัน
ต้ม ต้มเอาอันนี้มันข้างหม้อเลย ข้างเตาแก๊ส
เอาพวกหมูดูกันนะเอาหมู
สามท่านบอกเอา
เอาไปให้เพิ่นหั่นเป็นชิ้น
นี่เบิ่งแน่พี่น้องเลือดสด
พี่น้องก็จะบัดดี
ต้มตัวแกเลยบ่แม่
ต้มพ่อบัดที่นี่เฮาก็ไปซอย
รวมน้อยๆบนบกเลย เอาเลยวะ
ๆพี่น้องก็จะแม่นดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องบ้านไกลเฮียนเคียง เพิ่นจะแม่นฮักแม่นหอมทางเจ้าภาพซะทางแม่เจ้าสาวซะเพิ่นมาซอยการซอยงานบักหลายเลยบ่ว่าโซนพุ่นโซนพี่
หันนี่บ่
ลูกไส้หลายอีแม่แดงแล้วเก่งอยู่แล้วล่ะ
เจ้าได้แก้วไป
บ่เลี้ยวไปยังว่าข้าว
เฮ็ดแก้วตะดู
ข้าวข้าวเอ้ยพูดถึงข้าวจะเศร้า
สำหรับคลิป
ข้าวคือเป็นข้าว
อีแม่แดงพามาเบิ่งเพิ่นชำแหละหมูงานแต่งมื้อนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องกดกระดิ่งให้อีแม่แดงแน่หวัดดีค่ะ